เจมส์มึงจะไปไหน
ไปเล่นกับพวกแก้มใสแม่
ไอเดินดีๆล่ะระวังรถชนเมื่อก่อนเด็กอีนั่นน่ะมันโดนรถชนเห็นไหมถ้ามึงไม่มองรถนะ มึงโดนแน่
มันช่างมัน
ตามใจลูกมากเกินไป มันจะเสียคน
ไม่เสียคนหรอกแม่ แม่อย่าคิดไปเอง
ค่ะนะคะเจมส์อยู่ไหมคะ
ไอเจมมันออกไปเล่นแล้วจ้าแก้มใส แต่แก้มใส เหาที่เป็นเนี่ยหายหรือยังจะลูก
จ้า
นั่งรอไอเจมก่อนนะลูก เดี๋ยว นั่งรอข้างล่างนี่แหละ
แม่หิวข้าวมีอะไรให้กินไหม เจมส์ไปเล่นด้วยกัน ไปกันดีล่ะวิวิ่งตามเรามาสิ
แก้มใสรอเราด้วย
ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะ เจมส์กลับบ้านกันเถอะ เธอไปส่งเราก่อนนะ กลับบ้านดึกขนาดนี้แม่จะว่าเธอไหม ไม่รู้ดิ แม่เปิดประตูให้หน่อยแม่ นะบ๊ายบาย โหแก้มใสตัวเหนียวเหนอะเชียวเลยนะลูกไปอาบน้ำไป
กลับมาแล้วใช่ไหม ต้องให้กูกลับมาตีทุกวันเลยใช่ไหมลูกบ้านอื่นเป็นไหม
แม่คนอื่นเลย ทีแม่แก้มใสไม่เห็นจะด่าเลย
แม่แก ฉันจะดุจะด่าแก เข้าใจไหม
วันหลังแม่ก็ตามใจยายเจมส์บ้างดี
ไม่ตามใจมันหรอกพี่อะตามใจมันเยอะ เดี๋ยวมันก็เป็นอย่างนี้หรอก
ไปปลุกมันไปโรงเรียนฮะ
ปลุกมันไงก็เธอก็พี่ปลุกมัน
ไปเจมส์ลูกไปนอนไปงอนกับลูกสิ
จะดุจะด่าจะว่าจะตีมันมันก็เป็นลูกฉัน ฉันก็รักมัน ขึ้นไปนอนได้แล้วไอ้เจมส์กูบอกให้ขึ้นไปนอนไง พรุ่งนี้มึงก็ต้องไปโรงเรียนหรือเปล่าฮะ
หยุดแม่
ตื่นเช้าๆจะได้ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับพวกแก้มใสไอ้เจมส์มึงไปอาบน้ำเร็วๆนะ มึงห้ามเล่นน้ำล่ะ อย่าให้เสื้อเปียกล่ะ
แม่ครับ
คันเนี่ย แก้มใสเธอดูตัวโตกว่าผมอีก
ไปเล่นก่อนนะ
กลับดึกล่ะถ้ากลับดึกนะ มึงโดนตีแน่ไอ้เจมส์
คันแก้มใสดูตัวโตกว่าผมอีก
สนุกไหมเจมส์สนุกมากไหม สนุกไหม สนุกไหม สนุกมากเลยแก้มใส โห ชิงช้านี่มันไม่ยอมไปเลย
เวลาแก้มใสจะเล่นอะไรผมก็จะเล่นตาม
เล่นกันเถอะเจมส์เจมส์เจมส์ แก้มใสรอเจมส์ด้วย รอด้วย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 
หนุกไหมเจมส์หนุกไหมหนุกมากเลยแก้มใส เล่นอย่างอื่นดีกว่า หาอะไรเล่นดีกว่า เจมส์เล่นอะไรเจมส์ขึ้นมาบนต้นไม้สิ เราปีนต้นไม้ไม่เป็นน่ะ โอ๊ยเดี๋ยวเราสอนปีนให้ ตามมา เจมส์ระวังตกด้วยนะ โอ้ไม่เป็นไรหรอก เจมส์เคยชินมา โอ๊ย เจมส์เป็นไงบ้างอ้ายไม่นะ เพื่อนเรา
ไอ้เจมส์มึงไปเล่นโซนที่ไหนมา แหมเจ็บตัวให้กูตีซ้ำเลยใช่ไหมมึงจะให้กูตีซ้ำเหรอ ไอ้ห่านี่
เธอมันเป็นเด็กผู้ชาย
หืมพร้อมกันมายมแน่ยายเจมส์มึงโดนกูตีแน่ มึงโดนแน่ไอ้เจมส์มึงให้กูตีใช่ไหมให้กูตีสี่รอบเลยใช่ไหมฮะ เฉยๆทำแผลให้ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆทำแผลให้ ทำแผลให้เอง
แม่ทำเบาๆหน่อย โอ้ยแม่ทำเบาๆหน่อยดี
ตอนตกไม่เห็นหรอกตอนนี้มัน ทายาให้
แม่เจ็บโว้ย แม่ทำแผลแกเจ็บไหมล่ะเจมส์เจ็บมากเลยแก้มใสแม่ทำแรงมากเลย ด้วยกันไปเล่นด้วยกัน เมื่อไหร่จะหายเนี่ยเจมส์
เจมส์ไปเล่นด้วยกันสิ พี่แก้มใสรอด้วย